สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวพิชญาภา ธานี เลขที่ 13 จะมาเฉลยข้อสอบ A-level ปี 66 ข้อ 22 และข้อ 30 ค่ะ ข้อ 22 นะคะ การสอบวิชาคณิตศาสตร์ครั้งหนึ่ง มีนักเรียนเข้าสอบทั้งหมด 100 คน โดยการสอบครั้งนี้มีคะแนนเต็ม 45 คะแนน จากผลการสอบของนักเรียนกลุ่มนี้พบว่าค่าเฉลี่ยเลขคณิตของคะแนนสอบเท่ากับ 30 คะแนน และพิสัยของคะแนนสอบเท่ากับ 10 คะแนน ถ้าการสอบนี้มีการปรับคะแนนเต็มเป็น 100 คะแนน และปรับคะแนนสอบของนักเรียนทุกคนโดยนำคะแนนสอบของนักเรียนแต่ละคนคูณด้วย 2 และบวกด้วย 10 คะแนน แล้วค่าเฉลี่ยเลขคณิตและพิสัยของคะแนนสอบที่ปรับใหม่เท่ากับเท่าใดตามลำดับนะคะ จากข้อนี้นะคะใช้สมบัติค่ากลางและตัววัดการกระจาย โดยข้อมูลใหม่นะคะ เท่ากับ A คูณ ข้อมูลเดิม บวก B และค่ากลางใหม่ A คูณค่ากลางเดิมบวก B แล้วก็สูตรตัววัดการกระจาย เท่ากับ absolute A คูณ ตัววัดการกระจาย โดยข้อนี้นะคะ เขาบอกว่า คูณด้วย 2 แล้วบวกด้วย 10 นะคะ เราจะเอามาแทนค่า a กับ b ของข้อมูลใหม่นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็น a แทนด้วย 2 b แทนด้วย 10 นะคะ แล้วก็เราจะหามิวใหม่นะคะ เท่ากับ2คูณ30นะคะ เพราะว่าเป็นค่าเฉลี่ยเลขคณิต บวกด้วย10เท่ากับ70แล้วก็ หาพิสัย ใหม่ เท่ากับ absolute 2คูณ10เท่ากับ20นะคะ ดังนั้นข้อนี้ตอบ ข้อ2นะคะ ค่ะและข้อสุดท้ายข้อ30การสอบสัมภาษณ์นักเรียนเพื่อรับทุนไปศึกษาต่อที่ต่างประเทศของมหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งมีผู้เข้าสอบสัมภาษณ์ จำนวน3คนหลังจากการสอบสัมภาษณ์เสร็จพบว่าค่าเฉลี่ยเลขคณิตของคะแนนการสอบสัมภาษณ์นี้เท่ากับ50คะแนนมัธยฐานเท่ากับ48คะแนนและพิสัยเท่ากับ12คะแนนความแปรปรวนของคะแนนการสอบสัมภาษณ์นี้เท่ากับกี่คะแนน นะคะเราก็จะเรียงจากข้อมูลน้อยไปมากโดยกำหนด A B และ C นะคะ โดย B เป็นค่ากลาง เท่ากับ48ดังนั้นเราหามิว เท่ากับ A บวก48บวก C หาร3เท่ากับ50ย้าย3ขึ้นไปคูณ50จะได้150 A บวก C เท่ากับ150ลบ48 A บวก C เท่ากับ102เป็นสมการที่1พิสัย เท่ากับ C ลบ A เท่ากับ12เป็นสมการที่2โดยนำ1สมการที่1และสมการที่2ไปบวกกัน ก็จะได้ a ลบ ตัด a ทิ้ง ก็จะได้ 2c เท่ากับ 114 ดังนั้น จะได้ย้าย2ไปหารได้57นำ c เท่ากับ5แทนใน สมการที่1จะได้ a บวก57เท่ากับ102เท่ากับ102ลบ57 a เท่ากับ45ดังนั้นเรียงข้อมูลได้45แล้วก็48แล้วก็57นะคะ โดยเราจะพิจารณาว่า ข้อมูลนี้เป็นกลุ่มตัวอย่างหรือว่ากลุ่มประชากรนะคะ ข้อนี้นะคะเป็นกลุ่มประชากรเพราะว่ามีจำนวน ผู้เข้าสอบสัมภาษณ์3คน ซึ่งมันไม่ได้เป็นการสุ่มนะคะเราก็จะหาได้จากสูตรกลุ่มประชากรนะคะ มีสูตรว่า summation 2 เท่ากับ sigma x I ลบ มิวบาร์กำลังสองส่วน n นะคะ แทนค่าลงไปจะได้ 45 ลบ 50 กำลังสองบวก 48 ลบ 50 กำลังสองบวก 57 ลบ 50 กำลังสองหารด้วย 3 เท่ากับ ลบ 5 กำลังสองบวก ลบ 2 กำลังสองบวก 7 กำลังสองหาร 3 เท่ากับ 25 บวก 4 บวก 49 หาร 3 เท่ากับ 78 หาร 3 นะคะ เท่ากับ 26 ดังนั้น ความแปรปรวนของคะแนนการสอบสัมภาษณ์ ดังนั้นข้อนี้ตอบ 26 นะคะ